The topic uh, the, the topic of the title is about toys. Look at the picture and circle the correct word นะครับเขาบอกว่าอะไรครับ Look at the picture ให้มองภาพ and circle the correct word แล้วก็ให้วงกลมคำอ่าคำที่ถูกต้องนะครับนะอ่าคุณยี่หุ่นเห็นรูปรถไฟไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่าอ่ามันจะมีในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ อ่านตามนะครับข้างบน B I K E
B I K E
bike
bike
จักรยาน
จักรยาน
B I K E
B A K
B I K E
B I K E
bike
bike
จักรยาน
จักรยาน
B I K E
B I K E
bike
bike ใช่ไหม
ใช่ครับใช่จักรยาน
Bike
พูดพูดตามครูครับ B I K E
B I K E
bike
bike
จักรยาน
จักรยาน
B I K E
B I K E
bike
bike
จักรยาน
จักรยาน
B I K E
B I K E
bike
bike
จักรยาน
จักรยาน
ต่อไปครับ T R A I N T R
T
R
R T R
A I N
E I N
train
train
รถไฟ
รถไฟ
T R
T R
A I N
A I N
train
train
รถไฟ
รถไฟ
T R
T R
A I N
A I N
train
train
รถไฟ
รถไฟ
อ่านเองครับ bike B I K E
B I K E bike
จักรยาน
จักรยาน
เอาใหม่ครับ bike
B I K E bike
จักรยาน
จักรยาน
bike จักรยานเอาใหม่ครับ
B I K E bike จักรยาน
train รถไฟ
T R A I N
train รถไฟ
train รถไฟ
ไม่ต้องกลัวออกเสียงผิดครับ train รถไฟ
train รถไฟ
เอาใหม่ครับ
T R E
A I N
T R A I N
train รถไฟ
train รถไฟ
อ่าเอาตั้งแต่ข้างบนสุดเลยนะครับนะข้างบนสุดเลยตัวแดงๆนะครับตัวแดงๆ T O Y S
T O Y S
Toys
Toy
ของเล่น
ของเล่น
T O Y S
T O Y S
Toys
Toy
ของเล่น
ของเล่น
T O Y S
T O Y S
Toys
Toy
ของเล่น
ของเล่น
อ่านเองครับ
T O I
Y S
Y S Toy
Toys
Toy
ของเล่นเอาใหม่ครับ
ของเล่น T O Y S Toy ของเล่น
เอาใหม่ครับ
T O I N
ไม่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  T O Y S
T T O Y S
Toys
Toy
ของเล่นเอาใหม่ครับ
ของเล่น T O Y S Toy ของเล่น
เอาใหม่ครับ
T O
Y S
Y S
Toys
Toy
ของเล่นเอาใหม่ครับ
ของเล่น T O Y S Toy ของเล่น
เอาใหม่ครับ
T O Y S Toy ของเล่น
เอาใหม่ครับ
T O Y S Toy ของเล่น
เอาใหม่ครับ
T O Y S Toy ของเล่น
ทีนี้ดูที่ตัวรถไฟครับที่รูปรถไฟคำศัพท์มีอยู่สองคำใช่ไหมครับอ่าดูคำแรกก่อน B I K E
B A K
อ้าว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 
E
B I K E
B I K E
bike
Bike
จักรยาน
จักรยาน
B I K E
B I K E
bike
Bike
จักรยาน
จักรยาน
B I K E
B I K E
bike
Bike
จักรยาน
จักรยาน
สะกดเองครับ
B I K E Bike จักรยาน
เอาใหม่ครับ
B I K E Bike จักรยาน
เอาใหม่ครับ
B I K E Bike จักรยาน
ต่อไป train รถไฟ
T R A I N Train รถไฟ
เอาใหม่ครับ
T I A N
T R A I N
T R A I N
Train
Train รถไฟ
เอาใหม่ครับ
T R A I N Train รถไฟ
เอาใหม่ครับ
T R A I N Train รถไฟ
ต่อไป bike จักรยาน
A
B I K E
B I K E Bike จักรยาน
bike จักรยาน
Bike จักรยาน B I K E Bike จักรยาน
bike จักรยาน
B I K E Bike จักรยาน
bike จักรยาน
B I A B A K E
B I K E
Bike จักรยาน
เอาใหม่ครับ bike จักรยาน B I K E
B B I K E bike จักรยาน
Bike จักรยาน
B I K E bike จักรยาน
Bike จักรยาน
B I K E bike จักรยาน
Train รถไฟ
T R A I N train รถไฟ
Train รถไฟ
Train T R A I N train รถไฟ
Train รถไฟ
Train T R A I N train รถไฟ
เลือกตัวบนหรือตัวล่างครับ
เรียกตัวล่างค่ะ
ตัวล่างโอเคครับเอาโอเคเดี๋ยวครูปริ้นไอ้นี่รออ่าปริ้นไอ้นี่ให้คุณยี่หุ่นเลยอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทวนของเก่ากันด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวลืมแน่นอนเลยเนี่ยสองเดี๋ยวนะครูขอดูก่อนสองถึงยี่สิบเจ็ดสองถึงยี่สิบเจ็ดสองถึงยี่สิบเจ็ดโอเคอ่าต่อไปรูปหมีครับเห็นรูปตุ๊กตาหมีไหม
อ๋อ เห็นค่ะ
อ่าโอเคครับตัวบนครับ T O P
T O P
Top
Top
ลูกข่าง
ลูกข่าง
T O P
T O P
Top
Top
ลูกข่าง
ลูกลูกข่าง
T O P
T O P
Top
Top
ลูกข่าง
ลูกข่าง
อ่านเองครับ
T O P Top ลูกข่าง
อีกครับ
T O P Top ลูกข่าง
อีกครับ
T O P Top ลูกข่าง
ต่อไปครับตัวล่าง T E
T E
W D Y
W D Y
B E A R
D E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
T E
K E
T E
K T E
W D Y
W D Y
B E A R
B E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
T E
T E
W D Y
W D Y
B E A R
B E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
อ่านเองครับ Top ลูกข่าง
T O P top ลูกข่าง
Top ลูกข่าง
T O P top ลูกข่าง
Top ลูกข่าง
T O P top ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
top ไม่ใช่ top ใช่ไหม
Top top
top ใช่ไหม
ใช่ครับ
T O P top ลูกข่าง
Teddy bear ตุ๊กตาหมี
Teddy bear
สะกดครับ
T E double A
W D Y
T A double D
T E W D Y
T E double D Y
B E A R
B E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
เอาใหม่ครับ
T E double D
W D
T E double D Y
B E A R
B E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
เอาใหม่ครับ
T E double
W D Y
D Y D B E B E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
Teddy bear ตุ๊กตาหมี
เอาใหม่ครับ Teddy bear สะกดครับ ไม่ต้องกลัวผิด
Teddy bear
สะกดเลยเร็ว
T E double D Y
W D W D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 
T T
เอาใหม่ครับ
T E
หันหันซ้ายตัว D
T E double D Y A
B
B B E
B E A R
B B E A R
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
เอาใหม่ครับ
T E double B Y
B
B E A R Teddy bear
Teddy bear
Teddy bear
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
อ่าโอเคครับ อ่าเลือกคำว่า top หรือคำว่า teddy bear
Teddy bear
เลือกตัวบนหรือตัวล่างครับ เลือก top หรือ teddy bear
Top
Top ผิดครับ top มันแปลว่าลูกข่าง
Top
เลือกอะไรเอ่ย เลือกตัวบนหรือตัวล่าง
เลือกตัวล่างค่ะ
ตัวล่าง teddy bear ตุ๊กตาหมีครับ
Teddy bear
อ่า ต้องเลือกถ้าเกิดผิดลบแก้เลยนะ ถ้าเกิดผิดลบแก้เลยเลือก teddy bear ตุ๊กตาหมี
Teddy bear
อ่า ต่อไปเห็นรูปเครื่องบินไหมครับ
ค่ะ
เห็นรูปเครื่องบินเนาะ อ่าไปครับ P L
P L
A N E
A N E
plane
plane
เครื่องบิน
เครื่องบิน
P L
P L
A N E
A N E
plane
plane
เครื่องบิน
เครื่องบิน
P L
P L
A N E
A N E
plane
plane
เครื่องบิน
เครื่องบิน
อ่านเองครับ
P L A N E plane เครื่องบิน
เอกครับ
P L A N E plane เครื่องบิน
เอกครับ
P L A N E plane เครื่องบิน
ต่อไปครับ R O
R O
B O T
B O T
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
R O
R O
B O T
B O T
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
R O
R O
B O T
B O T
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
อ่านเองครับ
R O B O T bird
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
เอาใหม่ครับ
R O B O T Robot หุ่นยนต์
อีกรอบหนึ่งครับ
R O B O T Robot หุ่นยนต์
เลือก plane หรือเลือก robot ครับ
เลือก plane ค่ะ
อ่าเลือก plane เก่งมากครับ เลือกตัวบนนะครับ นะเลือกตัวบน เลือก plane เลือกตัวบน เลือก plane เลือกตัวบน อ่าต่อไปเห็นรูปจรวดไหมครับ
รูปจรวด
เห็นไหม
ค่ะ
อ่า D O
D O
double L
double L
doll
doll
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
D O
D O
double L
double L
doll
doll
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
D O
D O
double
double L
L doll
doll
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อ่านเองครับ
D O double L doll
doll
doll doll doll ตุ๊กตา
อีกรอบหนึ่งครับ
D O double L doll ตุ๊กตา
อีกรอบหนึ่ง ครับ
D O double L doll ตุ๊กตา
doll doll
doll doll doll
doll
doll
all all all
owl
all doll
doll
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เอาใหม่ครับ
D O double L doll ตุ๊กตา
อีกรอบหนึ่งครับ
D O L L doll ตุ๊กตา
อีกรอบหนึ่ง ครับ
D O L L doll ตุ๊กตา
ต่อไปครับ R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
จรวด
จรวด
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
จรวด
จรวด
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
จรวด
จรวด
สะกดเองครับ
R O C K E T Rocket จรวด
อีกครับ
R O C K E T Rocket จรวด
อีกครับ
R O C K E T Rocket จรวด
อ่าเลือก doll หรือเลือก rocket ครับ
ข้างบนนี่กับข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
Rocket Rocket ค่ะ
เลือก rocket เลือกข้างล่างถูกต้องครับ
ค่ะ
เลือก rocket ลอกเลือก
Rocket
rocket เลือกข้างล่าง
Rocket
อ่าเลือก rocket เลือกข้างล่างวงกลม rocket นะครับ
ค่ะ
ต่อไปเห็นรูปหุ่นยนต์ไหมครับ
อืมเห็นค่ะ
อ่าโอเคครับไปครับ R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
สะกดเองครับ
R O C K E T Rocket หุ่นยนต์
เอาใหม่ครับ
R O C K E T Rocket หุ่นยนต์
เอาใหม่ครับ
R O C K E T Rocket หุ่นยนต์
ต่อไปครับ R O
R O
B O T
B O T
Robert
Robert
อ่าครูอ่านผิดเมื่อกี้นี้คุณยี่หุ่นไม่ท้วงครูเลย Rocket แปลว่าจรวดครับเอาใหม่
จรวด
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
จรวด
จรวด
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
จรวด
จรวด
R O C
R O C
K E T
K E T
Rocket
Rocket
จรวด
จรวด
อ่านใหม่ครับ
R O C K E T Rocket จรวด
อีกครับ
R O C K E T Rocket จรวด
อีกครับ
R O C K E T Rocket จรวด
ต่อไปครับ R O
R O
B O T
B O T
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
R O
R O
B O T
B O T
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
R O
R O
B O T
B O T
Robot
Robot
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
อ่านเองครับ
R O B O T Robot หุ่นยนต์
อีกครับ
R O B O T Robot หุ่นยนต์
อีกครับ
R O B O T Robot หุ่นยนต์
เลือก rocket หรือเลือก robot ครับ
เลือกโรเบิร์ตค่ะ
ดูดีมากครับ ดีมาก ต่อไปนะครับ
โรเบิร์ต
ต่อไป
โรเบิร์ต
อ่า เห็นรูปจิ๊กซอว์ไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่า P U
P U
double Z
double Z
L E
L E
puzzle
Puzzle
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
P U
P U
double Z
double Z
L E
L E
puzzle
Puzzle
จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ว์ P U
P U
double Z
double Z
L E
L E
puzzle
Puzzle
จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ว์ อ่านเองครับ
P U double Z L E L Z
Puzzle
Puzzle Puzzle
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
เอาใหม่ครับ
Puzzle P U double Z L E Puzzle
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 จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
เอาใหม่ครับ
P U double Z L E Puzzle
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 จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ว์เอาใหม่ครับ
P U double Z L E Puzzle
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 จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ว์ เอาใหม่ครับ
P U double Z L E Puzzle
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 จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ว์ เอาใหม่ครับ
P U double Z L E Puzzle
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 จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ว์ เอาใหม่ครับ
P U double Z L E Puzzle
จิ๊กซอ
Puzzle จิ๊กจิ๊กซอว์
ว์ ต่อไปครับ B A W L
B A double L
ball ลูกบอล
เบล
ball
บาร์
ลูกบอล
ลูกบอล
B A W L
B A double L
ball
ball
ลูกบอล
ลูกบอล
B A W L
B A double R
ball
ball
ลูกบอล
ลูกบอล
อ่านเองครับ
B A double L ball ลูกบอล
อีกครับ
B A double L ball ลูกบอล
อีกครับ
B A double L ball ลูกบอล
โอเค เลือก puzzle หรือเลือก ball ครับ
เขาชอบ
Puzzle เอาวงกลม puzzle ครับ ดีมากครับ